ครับผมวันนี้พามาชมรถไฟกันนะครับ อันนี้อยู่ที่ ก่อนเข้าสถานีอำเภอห้วยราชนะฮะสถานีห้วยราชนะครับ มาแล้วครับ ไปแล้วครับ มาแล้วก็ไปแล้ว นู่นนะฮะ ไปจอดที่สถานี นี่คือรถไฟนะครับ บ้านผมเขาเรียกว่ารถไฟ ไอ้ที่ผ่านไปเมื่อกี้นะครับ อยู่3ตู้ฮะ อันนี้ก็จะเป็น ผู้ดูแล ในส่วนของเครื่องกั้น เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องผู้ขับขี่นะครับข้ามถนนนะฮะ ก็ว่ากันไปอ่ะ ขอบคุณนะฮะทุกท่านที่เข้ามาดูรถไฟครับ นี่คือรถไฟนะฮะ บ้านผมเรียกรถไฟ <laughs>